รายงานผลการดำเนินกิจกรรมโครงการครูป่าไม้สนองงานพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568
โลกร้อนถูกต้อง อันนี้ถูกต้องแผ่นดินไหวถูกต้อง
แผ่นดินไหว
น้ำท่วมถูกต้อง
มีไฟป่าค่ะตรงนี้
ไฟป่าถูกต้องเหลืออีก2อัน แห้งแล้งถูกต้องอีก1อัน ดินโคลนถล่มอีก
ในวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 คณะทำงานโครงการครูป่าไม้ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 7 นครราชสีมา ดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนในบทเรียนที่ 4 เรื่อง ภัยธรรมชาติ ณ โรงเรียนบ้านบุไผ่ ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา
คาร์บอนไดออกไซ
เราผลิตได้ไหม
ด์ เราผลิตได้ไหมคะ
คาร์บอนไดออกไซด์เราผลิตได้ไหม
เราหายใจเอาอะไรเข้าไป หายใจเข้าเอาอะไรเข้าไป เอาไม่ตอบไม่ผ่านหายใจเข้าอะไรเข้าไป ออกซิเจน
โดยมีกิจกรรมในชั้นเรียนให้นักเรียนตอบคำถามและทำแบบฝึกหัด และจำลองสถานการณ์จัดกระเป๋าฉุกเฉิน เตรียมความพร้อมสำหรับสถานการณ์คับขันอันเนื่องมาจากภัยธรรมชาติ
เพราะว่าใช้ระบุศพเราไม่ใช่ <laughs> ระบุตัวตนของเรานะครับผมโอเค
ใช่เนาะเขามีเรื่องกรุ๊ปลงกรุ๊ปเลือดอะไรอยู่ในนี้
โอเค ครับ
พร้อมกับทำแบบทดสอบก่อนและหลังเรียน เพื่อประเมินความรู้ความเข้าใจ ซึ่งมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จำนวน 35 คนเข้าร่วมกิจกรรม ส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 7 นครราชสีมารายงาน